สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Donut Beauty Brains อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันแบบเพลินๆหน่อย แล้วก็อาจจะค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าข้อมูลเนี่ยนะคะ เป็นข้อมูลทั้งหมดที่โดนัทอะไปศึกษามาบวกกับข้อมูลที่หลายๆ คนถามมาเยอะมากๆเลย ดังนั้นนะคะ อาจจะยาวนิดนึงโดนัทจะเขียนไว้ใน description box นะคะว่า product นี้อยู่ที่นาทีที่เท่าไหร่ หรือว่าเรื่อง Skin Barrier จะอยู่ที่นาทีที่เท่าไหร่นะคะ เราจะได้เลื่อนหาได้ง่าย ๆ ค่ะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะคะ ขอช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ แทนแทนสำหรับแบรนด์นี้นะคะ ชื่อว่าแบรนด์ FYNE ถ้าสมมติว่าใครรู้จักกันมานานนะคะ ก็ต้องเห็นแน่เลยว่าโดนัทรีวิวของ FYNE บ่อยมากเลยนะคะ จริงๆ คือชอบมาตั้งหลายปีแล้วค่ะ เริ่มสตาร์ทนะคะ ก็คือมาจากการที่ตอนนั้นโดนัทเป็น adult acne หรือเป็นสิว แล้วเพราะว่าแบบเริ่มแก่ขึ้นนะคะ การผลัดเซลล์ผิวมันจะแย่ลง แล้วอยู่ก็เป็นสิวแบบเราไม่รู้ว่าทำไมมันเกิดขึ้น ก็เลยคิดว่าอยากจะลองใช้ BHA คือตั้งแต่ช่วงวัยสาวๆ ไม่เป็นสิวเลยค่ะ อยากจะใช้ BHA ปุ๊บนะคะ ก็คือลองหาข้อมูลปุ๊บ แล้วก็ทีเนี้ยทางแบรนด์นะคะ ได้ส่งตัว BHA มาให้โดนัทลอง คือโดนัทลองตัวแรกเนี่ยเป็น BHA ตัว clarifying เลยนะคะ ซึ่งหลังจากลองใช้แล้วก็ชอบมากเลย เพราะว่าอันดับแรกคือมันไม่ยิบ อันดับ 2 ก็คือสิวที่มันผุดขึ้นมา มันไม่ได้ผุดแบบน่ากลัวนะคะ โดนัทก็เลยรู้สึกว่าเออลองตัวอื่นดีกว่า แล้วก็ได้มาลองตัวที่เป็นเจลล้างหน้าต่อนะคะ ซึ่งเจลล้างหน้าก็ดีมากเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่าล้างแล้วมันไม่เมือกไม่มัน รู้สึกความสะอาดเนี่ยแบบมันพอดีพอดีเลย แล้วก็ส่วนมากมันก็จะค่อนข้างอ่อนโยนด้วยนะคะ ในส่วนประกอบของเขา ต่อมานะคะ ก็หลังจากล้างหน้าเสร็จโดนัทก็มาต่อที่ตัวที่เป็นเซรั่มเลย เซรั่มที่เป็น Skin Barrier นะคะ คือสรุปแล้วใช้แล้วชอบทุกตัวนะคะ ตอนนี้นะคะที่พิเศษขึ้นที่โดนัทมาทำคลิปนี้เพราะว่าเขามีการปรับสูตรของตัวที่เป็นตัวที่เราใช้เราชอบอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นโดนัทจะมารีวิว 2 ตัวนะคะ 1 ก็คือเป็นตัว BHA 2 ก็คือจะเป็นตัว Serum in Cream นั่นเองนะคะ แล้วก็โดนัทก็จะมารวมว่าเออคำถามคำตอบของ BHA ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีข้อมูลของ Skin Barrier ด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เราเกริ่นก่อนนะคะว่าปัจจัยที่ทำให้ผิวเราสวยเนี่ยหลักๆ แล้วมีอยู่ 2 อย่างนะคะ 1 ก็คือความชุ่มชื้นต้องเพียงพอนะคะ หรือว่า skin hydration จะต้องเพียงพอ 2 ก็คือเกราะป้องกันผิวจะต้องแข็งแรงหรือ skin barrier ของเราจะต้องแข็งแรงนะคะ เพราะอะไร เพราะผิวเราเนี่ยนะคะ มันจะมีกำแพงผิวที่เขาเรียกว่า skin barrier ความชุ่มชื้นจะอยู่ข้างในนี้ใช่ไหมคะ เมื่อไหร่ที่ skin barrier เรามันรั่วรั่วรั่วเนี่ยนะคะ มันจะทำให้สิ่งต่างๆ ที่อาจจะก่อให้เกิดการระคายเคืองเนี่ยสามารถแทรกเข้ามาในผิวได้ แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดปัญหาหลาย ๆ อย่างเช่นผดผื่นสิวนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้ามันมีรูรั่วเนี่ยความชุ่มชื้นจากข้างในเนี่ยนะคะสามารถระเหยออกไปได้ด้วย ก็ทำให้ผิวเราเนี่ยมันไม่สมดุลแล้วก็ไม่แข็งแรงนะคะ สังเกตเลยว่าผิวใครที่แบบทุกอย่างความชุ่มชื้นดี skin barrier แข็งแรงเนี่ยผิวจะ glow จะดูสุขภาพดีจะดูฉ่ำเองจากข้างในเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Skin Barrier ของ FYNE เนี่ยเขามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะคือหน้าตาของกล่องนะคะ ชื่อว่า FYNE Skin Barrier Plus Prebiotic Serum in Cream นะคะ แล้วก็นี่คือหน้าตาของขวดเขานะคะ ขวดเขาเป็นขวดแก้วนะคะ แล้วก็จะเป็นหัวปั๊มแบบนี้ นี่ หลักๆแล้วนะคะคือการที่เราจะเสริม Skin Barrier ที่ดีเนี่ยนะคะเราจะต้องมีการเสริมทั้งส่วนน้ำและน้ำมันเพราะว่าเขามีการจำลองมาค่ะว่าเนี่ยคือผิวของเราเนี่ยนะคะก็จะมีเซลล์ผิวคือเหมือนเป็นอิฐ เป็นก้อน ซึ่งในระหว่างอิฐเนี่ยมันจะต้องมีปูนช่วยยึดกันใช่ไหมคะ เมื่อมีปูนเนี่ยจะทำให้อิฐแต่ละก้อนมันยึดกันได้ดีขึ้น ผิวเราก็จะแข็งแรงขึ้นเป็นกำแพงที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวอิฐเราเนี่ยคือเซลล์ผิว แต่ส่วนของปูนเนี่ยนะคะจะประกอบไปด้วย 2 ส่วน 1 ก็คือเป็นส่วนของน้ำนะคะ 2 ก็คือจะเป็นส่วนของน้ำมันดี 1 ส่วนของน้ำเนี่ยนะคะก็คือจะเป็น NMF นะคะ NMF คือ Natural Moisturizing Factor ปัจจัยให้ความชุ่มชื้นตามธรรมชาติของผิวเนี่ยมันจะต้องเพียงพอนะคะ ซึ่งในส่วนประกอบพวกนี้นะคะ เราก็สามารถสังเกตได้เลยว่าจะมีพวกที่เป็นกลุ่มอะมิโน PCA มียูเรียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือจะเอาไว้เสริมส่วนประกอบของน้ำในปูนเนี่ยนะคะ อันดับที่2นะคะก็คือจะต้องมีตัวที่เป็น lipid lipid คือมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือจะมีกลุ่ม ceramide คอเลสเตอรอลแล้วก็ fatty acid นะคะ ส่วนนี้นะคะก็คือจะสามารถช่วยกันเสริม 2 อันเนี่ยทำให้แบบปูนมันแข็งขึ้น แล้วก็การยึดเกาะอะค่ะของกำแพงเราเนี่ยกำแพงผิวเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้น การที่ปัจจัยข้างนอกที่จะเข้ามาแล้วทำให้เกิดการระคายเคืองก็จะน้อยลงนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเลยนะคะ ว่าของ FYNE มีทั้งส่วนน้ำและน้ำมันหรือเปล่า ส่วนประกอบของเขานะคะจะอยู่ข้างกล่องแบบนี้นะคะ นี่เลยคือจะเป็น list ส่วนประกอบนะคะ ซึ่งถ้าเราดูแล้วนะคะ อันดับแรกเลยโดนัทบอกเลยว่าโดนัทเป็นคนที่อุดตันง่าย เพราะฉะนั้นจะใช้ครีมที่เนื้อหนักๆไม่ได้ แล้วก็พวกกลุ่ม wax balm อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากก็คือจะพยายามเว้นนะคะ ซึ่งส่วนประกอบของเขานะคะ ในสารที่แบบเอาไว้สร้างเนื้อนะคะ รู้สึกว่าเบาบาง แล้วก็ rate การอุดตันต่ำมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโดนัทเองใช้ไม่เกิดปัญหาเรื่องการอุดตันเลยนะคะ คือใช้ได้สบายมากเลย แล้วก็สามารถใช้ได้กลางวันแล้วก็กลางคืนด้วย แล้วก็ไม่รบกวน makeup ไม่ทำให้หน้าเยิ้มระหว่างวันนะคะ นอกจากนั้นในส่วนที่เราเล่ากันไปเมื่อกี้นะคะ ว่าส่วนน้ำและน้ำมันเนาะเรามาดูส่วนของน้ำนะคะ ส่วนประกอบเขานะคะ ก็จะมีตัวนี้โซเดียมไฮยาลูโรเนตนะคะเขาบอกว่าเขาใส่มา 4 molecular weight นะคะหรือว่า 4 ขนาดโมเลกุล เนื่องจากการเติมความชุ่มชื้นของเขาเนี่ยเขาอยากจะให้ 1 ก็คือมีตัวโมเลกุลใหญ่ๆ ที่มันกองอยู่บนผิวเนี่ยช่วยดูดความชุ่มชื้นเข้าสู่ผิว แล้วก็ถ้าเป็นแบบโมเลกุลเล็กๆเนี่ยนะคะก็อยากจะให้ซึมลงไปให้ลึกหน่อย แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นอิ่มฟูผิวก็จะได้ดูฉ่ำๆจากข้างในนะคะ ต่อมานะคะเขาก็จะมีอะมิโนหลายตัวเลย ตั้งแต่อาร์จินีน อะลานีน serine valine คือเขามีทั้งหมด 11 ตัวนะคะ ที่เป็นอะมิโนของเขา แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ก็จะมีกลุ่ม PCA ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือจะมีกลุ่มที่เสริม natural moisturizing factor หรือว่าเสริม NMF ให้ผิวได้นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือการเสริมน้ำมันนะคะ เสริม intercellular lipid หรือว่าน้ำมันดีให้ผิวนะคะ อย่างที่บอกไปว่าจะต้องมีคอเลสเตอรอล ceramide แล้วก็ fatty acid นะคะเขามีทั้ง 3 อันเลย มี ceramide NP นะคะ ตัวคอเลสเตอรอลเขาก็มี แล้วก็จะมี linoleic acid นะคะ ซึ่งหลักๆแล้วทำไมถึงต้องมี 3 ตัว คือมันมีผลการศึกษาออกมานะคะ ว่าเมื่อไหร่ที่มันมี 3 ตัวอยู่ใน ratio หรือว่าสัดส่วนที่มันเหมาะสมก็คือ 3 ต่อ 1 ต่อ 1 เนี่ย มันจะทำให้ผิวเราเนี่ยคะแข็งแรงที่สุดตัว Skin Barrier ตัว lipid ตัวเนี้ยมันจะเข้าไปเสริมสร้างให้ Skin Barrier เราแข็งแรง แข็งแรงกว่าการใส่แค่ 2 ตัว หรือว่าการใส่แค่ตัวเดียวอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ส่วนประกอบถือว่าดีงามมากในส่วนที่เสริมทั้งน้ำแล้วก็น้ำมันของผิวด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะเขาก็ใส่ตัวอื่นมาเพิ่มด้วยเช่น aloe leaf juice หรือว่าเป็นน้ำสกัดว่านหางจระเข้นะคะ มี antioxidant จากพวกที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ อย่างเงี้ยค่ะ Centella asiatica extract หรือว่าสารสกัดจากใบบัวบกนะคะ แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยที่เขาเพิ่มมานะคะ ก็คือ prebiotic ถ้าเราดูส่วนประกอบข้างกล่องก็จะขึ้นเลยว่าเป็น alpha glucan oligosaccharide นะคะสำหรับตัวนี้นะคะเขาเรียกเป็น prebiotic prebiotic คือเป็นอาหารดีของแบคทีเรียดีเป็นอาหารของแบคทีเรียดี เพื่อทำให้แบคทีเรียเนี่ยสามารถไปสู้กับแบคทีเรียตัวร้ายได้ทำให้ผิวเรานะคะเกิดความสมดุล แล้วก็ให้เป็นระบบนิเวศของผิวที่แข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยจากการลุกลานของแบคทีเรียไม่ดีนั่นเองนะคะ ถือว่าครบเลยแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสกินแคร์พื้นฐานสำหรับทุกคนได้เลยเพราะว่าตั้งแต่ส่วนประกอบที่ดีบำรุงดี แล้วก็การสร้างเนื้อก็ยังดี ทุกอย่างโอเคมากๆเลยนะคะเนี่ยดีมากเลย ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ไม่มีพาราเบนใครกังวลก็คือสบายมากเลย ไม่มีน้ำหอมนะคะ แล้วก็ไม่มีสีด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันดีกว่าว่าเนื้อเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะ เปิดออกมาแบบนี้แล้วก็ หัวฝากดจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เนื้อเขาจะเป็นเซรั่มนะคะ ค่อนข้างบางเบาเลย แล้วเวลาเราทาลงบนผิวนะคะ ก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดี เหมือนมันแบบเติมน้ำได้ รู้สึกว่ามันชุ่มทันทีนะคะ แต่ว่ารู้สึกบางเบาผิว ก็คือไม่รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแบบแว็กซ์เคลือบบนผิวเลยนะคะ สามารถแต่งหน้าต่อได้สบายมากที่สำคัญไม่มีขุยเลย เราสามารถใช้ได้แล้วก็ layer ผิวได้นะคะ ใช้ตัวอื่นๆต่อก็ได้ หรือว่าวันไหนที่เรารีบๆอย่างเงี้ยค่ะ เติมเป็นมอยส์เจอไรเซอร์ตัวเดียวก็ยังได้เลยนะคะ สรุปว่าสูตรนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่การเสริมความชุ่มชื้น เสริมเกราะป้องกันผิวนะคะ มี antioxidant ด้วยนะคะ แล้วก็มีฤทธิ์ช่วยปลอบประโลมผิวทำให้ผิวเนี่ยสบายขึ้นด้วยนะคะ ถือว่าครบเลยนะคะ เป็นเซรั่มพื้นฐานที่ถ้าใครใช้โดนัทมั่นใจเลยว่าจะต้องชอบเหมือนกันแน่นอน เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ชิ้นที่ 2 เลยนะคะ ก็คือ BHA นั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ ขอปรบมือเลย เพราะว่า packaging เก่านะคะของเขาอะค่ะจะเป็นแบบนี้เป็น dropper ซึ่งตัวโดนัทเองอะไม่ค่อยชอบ dropper เท่าไหร่ เพราะว่าแบบมันใช้ยากด้วยแล้วก็เสี่ยงแบบเอามาแตะอะไรอย่างเงี้ย contaminate นะคะ ดังนั้นเนี่ยแบบใหม่นี่คือโดนใจมากเลยเขาจะเป็นขวดแก้วแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ให้กดออกมาใช้อย่างนี้ได้เลย คือดีงามมากเลย ซึ่งตัวนี้นะคะชื่อของเขาก็คือชื่อว่า FYNE BHA Clarifying Serum นะคะ ตัวนี้ค่ะส่วนประกอบหลักของเขาก็คือจะเป็น BHA นะคะ หรือว่า Salicylic 2% นั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นส่วนประกอบที่ออกฤทธิ์หลักของตัวเซรั่มนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จัก BHA กันก่อนนะคะว่า BHA คืออะไรทำไมมาเป็นสารออกฤทธิ์หลักได้นะคะ ก่อนอื่นเลย BHA นะคะ คือชื่อเต็มๆของมันนะคะ ชื่อว่า beta hydroxy acid นะคะ ความสามารถของมันเนี่ยก็คือมันสามารถละลายได้ในน้ำมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทาลงไปปุ๊บมันสามารถเข้าไปในรูขุมขนได้นะคะ แล้วก็สามารถทำความสะอาดรูขุมขนได้ มีความสามารถในการสลายสิวอุดตันได้นะคะ เรียกว่า comedolytic นะคะ คือสลาย comedone อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ คือมีฤทธิ์ bactericidal นั่นเองนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังสามารถลดอาการอักเสบของผิวได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวชั้นที่ไขที่มันตายแล้วให้มันแบบหลุดออกไปนะคะ ซึ่งอันนี้ย้ำเลยว่าผลัดออกไปเฉพาะผิวชั้นที่ไคลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ทำให้ผิวบาง เพราะมันไม่ได้ไปผลัดแบบผิวจริง ๆ ของเราผิวชั้นหนังแท้ของเรานะคะอันนี้คือมั่นใจได้เลยว่าใช้แล้วผิวไม่บางนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้ BHA นะคะ ยังไงก็ยังอยากจะให้ทากันแดดด้วยนะคะ เพื่อป้องกันอาการระคายเคืองอะไรต่างๆ แล้วก็การสตาร์ทการใช้ BHA นะคะ สามารถเริ่มการใช้ตอนกลางคืนก่อนนะคะ วันละ1ครั้ง แล้วก็ลองเช็คดูว่าถ้าสมมติเราใช้วันละ2ครั้งเป็นยังไง หลักๆแล้วนะคะ การปรับการใช้ความถี่ต่างๆนี่มันขึ้นอยู่กับสภาพผิวเรา ว่าผิวเราเป็นยังไงไหวไหมหรือว่าใช้แล้วมีการระคายเคืองเยอะ หรือว่าใช้แล้วไม่รู้สึกอะไรเลยใช้แล้วก็รู้สึกว่าสิวหายไปอย่างเดียวเนี่ยใช้ได้แบบเช้าเย็นเลยก็อันนี้คือขึ้นอยู่กับสภาพผิวเราล้วนๆเลยนะคะ ให้เราสังเกตดู บางคนอาจจะใช้ BHA แค่อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งก็ได้อย่างนี้นั่นเองนะคะ นอกจากส่วนประกอบของ BHA นะคะเขายังจะมีส่วนประกอบอื่นๆเยอะมากเลย อย่างเช่นกลุ่มที่ช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ เพราะว่า BHA เนี่ยอย่างที่เรารู้นะคะ ก็คือว่าตัวมันเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวออกไปได้นะคะ มีการระคายเคืองเล็กๆน้อยๆ ซึ่งตัวที่ช่วยในการปลอบประโลมผิวเนี่ยมีประโยชน์มากๆในส่วนนี้นะคะ เขาก็จะใช้เป็นหลายๆตัวเลย เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกัน ซึ่งในส่วนประกอบที่ใช้ในการลดอาการระคายเคืองนะคะ เขาก็จะมีหลายตัว มีตั้งแต่ allantoin นะคะ ตัวนี้ก็ช่วยลดการระคายเคืองปลอบประโลมผิว มี Centella asiatica extract นะคะ เหมือนกันเลยตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่สารสกัดจากใบบัวบกนะคะ ที่มีฤทธิ์ดีครอบคลุมแบบหลาย ๆ ด้านต่อผิวนะคะ แล้วก็จะมี aloe leaf juice หรือว่าสารสกัดจากน้ำว่านหางจระเข้นั่นเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ในสูตรนี้ก็ยังจะมีการให้ความชุ่มชื้นจากโซเดียมไฮยาลูรอเนตหรือว่า hyaluronic acid เหมือนกัน ของเขาก็ใช้3 molecular weight นะคะหรือว่า 3 ขนาดโมเลกุลก็คือจะมีตั้งแต่เล็กกลางใหญ่นะคะ ก็ให้ความชุ่มชื้นด้วย แล้วก็ปกคลุมผิวเพื่อแบบดูดความชุ่มชื้นเข้าสู่ผิวด้วยนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีตัว panthenol นะคะ หรือวิตามิน B5 ที่ตัวนี้นะคะจะช่วยลดการสูญเสียน้ำออกจากผิว เรียกว่า transepidermal water loss จะได้ลดลงนะคะ ก็คือน้ำจากผิวเราจะได้ไม่หายไป แล้วก็ยังจะมี Camellia sinensis leaf extract ซึ่งเป็น antioxidant ที่ดีมากๆด้วยนะคะ แล้วก็จะมี cucumber extract นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ช่วยปลอบประโลมผิวได้ดี ในส่วนประกอบของเขานะคะ ก็ดีอีกหมดเลย แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพวกกลุ่มที่ เป็นสีเป็นอะไรที่ไม่เป็นมิตรต่อผิวเลยนะคะ สามารถใช้ได้แบบสบายๆเลย ซึ่งการใช้ BHA นะคะ ก่อนที่เราจะใช้ทุกครั้งนะคะ ให้เราลอง test ดูก่อนว่าผิวเรามันไวไหมหรือเราแพ้ไหมนะคะ 1 สตาร์ทโดยการให้เรา test ตรงนี้นะคะ test ข้อพับดูว่ามีอาการระคายเคืองไหม มีการแสบแดงคันร้อนไหมนะคะ ถ้าไม่มีก็สบายใจได้1เปาะก็คือมาใช้กันต่อนะคะ มา test กันดูว่าตรงกรามเนี่ยเวลาเราทาลงไปแล้วเนี่ยมีอาการระคายเคืองไหมมีแสบแดงคันร้อนอะไรไหมนะคะ ถ้าไม่มีก็ให้ test แบบนี้ไปก่อนสักพักหนึ่งนะคะ สักประมาณ 24 ชั่วโมงรอดูก่อนนะคะว่ามันเกิดอาการอะไรขึ้นไหม ถ้าไม่มีเราก็สามารถใช้ได้ทั้งหน้าเลยนะคะ หรือว่าเราอยากจะสตาร์ทใช้แค่จุดที่เราเป็นสิวก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เรื่องของการใช้ BHA เนี่ยขึ้นอยู่กับผิวของแต่ละคนเราสามารถปรับได้นะคะ ไม่ซีเรียส แต่จะมีอย่างหนึ่งที่เราอยากจะให้สังเกตก็คือว่า1นะคะ ให้เราใช้ BHA ก่อนสกินแคร์ตัวอื่นๆ ก็คือหลังโทนเนอร์นะคะ ถ้าเรามีการใช้โทนเนอร์เนี่ยก็ให้ใช้โทนเนอร์แล้วก็น้ำตบอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นน่ะให้เราเว้นแป๊บหนึ่งแล้วให้เราใช้ BHA คือจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้ใช้ BHA ก่อนสกินแคร์ตัวอื่นๆ เพราะว่า BHA เนี่ยมันจะสามารถทำงานได้ที่ pH จำเพาะเจาะจงของมันนะคะ ก็ให้เราใช้ BHA ปุ๊บ หลังจากนั้นให้เวลาทำงานมันหน่อยนะคะ สักประมาณ 10-15 นาที แล้วเราค่อยใช้สกินแคร์ตัวอื่นๆตามไปนะคะ เพื่อที่จะได้ให้ BHA เนี่ยเขาทำงานให้เต็มที่ไปก่อนนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งคำถามนะคะ ที่มีคำถามเยอะมากเลยว่าใช้ BHA แล้วสิวหนูผุดเนี่ยเป็นเรื่องปกติไหมคะอย่างนี้นะคะ เรื่องนี้นะคะก็คือจะเล่าให้ฟังว่าการที่เราใช้ยาหรือสกินแคร์อะไรที่มันมีการผลัดเซลล์ผิวอะค่ะ มันจะมีการเกิดเรื่อง purging ขึ้นนะคะ purging คือการอะไร การที่เวลามันผลัดผิวชั้นนอกออกแล้วนะคะ ก็คือจะมีพวกกลุ่มที่เป็นสิวที่มันอยู่ใต้ผิวเราอยู่แล้ว ที่เขาเรียกว่า micro comedone micro แบบเล็กๆ comedone คือกลุ่มก้อนไขมันที่มันอยู่ใต้ผิวเนี่ย เมื่อไหร่ที่เราใช้แล้วเนี่ย ผิวเราพอมันผลัดปุ๊บเนี่ย พวกสิวเนี่ยที่มันอยู่ใต้ผิวมันสามารถผุดขึ้นมาได้นะคะ ซึ่งบางเม็ดนี่ก็จะผุดออกไปเองเลย เป็นเม็ดแข็งๆหลุดออกไปนะคะ แต่บางเม็ดเนี่ยเวลามันเกิดอาการมีการติดเชื้อเกิดขึ้นนะคะมันก็สามารถมีการเกิดหนองได้นะคะ ซึ่งไม่ต้องกลัวค่ะ มันก็จะสามารถหายได้โดยการให้เราใช้ BHA ต่อไป หรือว่าใช้ยารักษาสิวก็ได้นะคะ อันนี้คือเป็นเรื่องปกติมากๆเลย ซึ่งถามว่าหมดเมื่อไหร่นะคะ ก็คือให้ดูว่าผิวเรามันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ หลังจาก 6-8 อาทิตย์ขึ้นไปอาการของสิวค่ะจะดีขึ้นเลย แล้วก็พวกสิวที่มันอยู่ใต้ผิวเนี่ยนะคะ มันก็จะค่อยๆหมดไปนะคะ รวมกับเราต้องรักษาความสะอาดให้ดีด้วยเพื่อที่จะไม่ให้มีการสะสมของพวก microcomedone ขึ้นมาใหม่นะคะ ก็สิวก็หายแล้วผิวก็จะเกลี้ยงนั่นเองนะคะ ซึ่งสังเกตได้เลยว่าตรงไหนที่เราเคยลูบไปแล้วมันไม่เรียบเนี่ยนะคะ ตรงนั้นแหละที่มันจะมีการผุดขึ้นมาของสิวหลังจากที่เราใช้นะคะ ซึ่งอันนี้ปกติมากนะคะ ให้เราลองใช้ดูเป็นส่วนๆก็ได้ ถ้าเรามีแบบอุดตันเยอะมาก อยากจะลอง test ดูก่อนก็ให้ test ไปทีละส่วน เช่นเริ่มคางก่อนอย่างเงี้ย แล้วก็ลองดูว่าเป็นยังไง แล้วเราค่อยมาเริ่มช่วงตรงนี้ค่อยๆค่อยๆไป ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปได้นะคะ ไม่ต้องแบบฉันจะต้องเคลียร์ให้มันจบภายในเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือก็ใช้ทาเยอะๆทั้งหน้านะคะ เอาให้แบบเราสบายใจ จะได้รู้สึกว่ามันเป็นการรักษาที่ค่อยเป็นค่อยไปแล้ว happy ด้วยผิวเรา happy ด้วยนั่นเองค่ะมาค่ะเดี๋ยวเรามาเรียงกันนะคะว่าถ้าเรามี2ตัวนี้เราจะเริ่มยังไงแล้วเราจะใช้ยังไงนะคะเราก็ต้องรอแห้งขนาดไหนนะคะสตาร์ทกันเลยนะคะหลังจากที่เราล้างหน้าปุ๊บโดนัทสมมุติว่าโดนัทเช็ดโทนเนอร์เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะโดนัทก็จะกด BHA นะคะชึบ ชึบเสร็จแล้วก็ทาทาทาบนผิวหน้านะคะอันนี้คือยังไม่ได้ล้างหน้าเลยนะคะสมมุติว่าทาบนผิวหน้าแบบนี้รอสักพักหนึ่งสักประมาณ10นาทีนะคะพอมันเริ่มแห้งแล้วเริ่ม BHA เริ่มทำงานแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็สามารถมาใช้ตัว Skin Barrier Serum in Cream ได้ต่อเลยนะคะจำนวนของการใช้หรือว่าจะใช้มากแค่ไหนนะคะให้เราดูแค่ว่าผิวเรารู้สึกชุ่มชื้นพอหรือยังหรือว่าส่วนไหนที่เรารู้สึกแห้งกว่าปกติไหมเราอยากจะเพิ่มตรงไหนไหมอันนี้ก็สามารถเพิ่มได้เช่นกันนะคะแล้วก็กดออกมา อย่างนี้นะคะแล้วก็ทาทับตามปกติได้เลยอย่างนี้นะคะ แค่นี้เองค่ะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะลองใช้นะคะสามารถติดต่อทาง FYNE ได้เลยทาง FYNE เขาจะมีทั้ง Facebook Page ด้วยมีทั้ง IG ด้วยแล้วก็มีทาง LINE ด้วยนะคะสามารถติดต่อได้เลยแล้วก็ตาม IG เขาได้เลยนะคะเขาจะมีข้อมูลแล้วก็เล่าเรื่องสารสกัดหรือว่ามีการดูแลผิวยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือข้อมูลดีๆใน IG เยอะมากเลยนะคะแนะนำให้ไปตามเลยค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสกินแคร์2ชิ้นโปรดของโดนัทนะคะที่โดนัทใช้มาตั้งแต่ปี 2018 แล้วถ้าสมมติว่าใครมีคำถามอะไรนะคะสามารถถามลงมาได้นะคะใต้คลิปเลยแล้วก็เดี๋ยวโดนัทจะมาอ่านแล้วก็ตอบทุกคำถามเลยค่ะแล้วก็สำหรับราคานะคะเดี๋ยวโดนัทจะขึ้นไว้ให้นะคะว่าเป็นราคาเท่าไหร่แล้วก็สามารถหาซื้อได้ทางไหนบ้างนะคะเดี๋ยวยังไงคลิปนี้นะคะโดนัทต้องไปแล้วแล้วก็ใครมีคำถามอะไรอย่าลืมถามมาแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะไปแล้วค่ะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันจนจบคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปอื่นๆของโดนัทนะคะอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะนี่ค่ะตรงนี้เลย